เนาะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ มายามมันนะพี่น้อง ยามมองอยู่ห้วยพี่น้อง ยามมองปลา นี่ใส่มองน้อย มองปลาพันนั่นแหละแต่ว่าบ่ได้ บ่ถือปลาพันนะอยู่ห้วยบ่มีปลาพันจักโต ปลาพันบ่เข้าห้วยนะปลาพันอยู่เซ และ มากับพานมดมื้อนี้ พานมดคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าพานมดคือสิบ่ได้ลงเนาะพานมดอย่าเพิ่นหนาวอย่าเพิ่นกระด้างเนาะ ข้าพเจ้าสิลงเอง จะได้กะก่อนที่ไปเบิ่งไปชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ มองหน่อยใส่อัปปาซิวมื้อนี้ หากจะมันสิถึกหรือแนวใดเนาะโอ้อากาศหนาวเด้อล่ะพี่น้องเอ้ย ไปไปลุ้นนำกันเลยพี่น้อง เฮาลงมาห้วยพี่น้อง <coughs> สังเกตถ้าลงมาห้วยเนาะแล้วเฮาใส่มองอยู่เทิงๆมองอยู่เทิงๆแต่ว่า คือสิบ่ได้ได้พยายามให้ บ่ได้ยามบ่ได้ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะเพราะว่าอยู่เทิงพู้น ย้านบ่ทำผ่านผ่านมอดไปบ่ได้เนาะ ข้าพเจ้าไปผู้เดียวย้านโทรศัพท์ตกน้ำเนาะ เราลงมาจากห้วยนี่นี่ห้วย น้ำก็ห้วยก็ใสเลยเนาะ พี่น้อง เย็นเย็นจ่อยๆน้ำห้วยก็ได้ ผ่านมดลงบ่ได้ดอกย้านกระด้าง เอ้า จะได้ก็ทำส้มทาเบิ่งอยู่นี่เนาะสิพยายามมาให้เบิ่งสิถึกหรือบ่เนาะ เปลี่ยนเครื่องกันเลย มาหลังจากที่เราถ่ายเครื่องเรียบร้อยเนาะ ดูส่งอันนี้ปะกระโตเนาะมันหนาว ถ่ายเครื่องเรียบร้อยสิคือไปยามอยู่เทิงพอแหละ จะได้กะก่อนก่อนที่ได้เบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เย็นเลยเราพี่น้องเอ้ย หนาวเลยพี่น้อง นี่คือป้าอยู่บ่น่ะหนาวมันคือป้าเอาไปดอก นี่ท่านผู้ชม บ่ถึก บ่ถึกคืออยู่เซ่เนาะ มีแต่ปลาซิว ถึกอยู่พอได้กิน ปลาซิวตัวบางใหญ่บางใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวมือเดี๋ยวมือนี่ อ่ะท่าเลย ปลาซิวตัวบางใหญ่บางใหญ่พี่น้อง เอาบ่ถึกไล่ไปได้เนาะ ประมาณสาวตัวปลาซิว ถึกตัวบางใหญ่เลย นี่ อิหยังอันนี้ มันงูอะไร บ่ได้กินเอาไปให้ไก่ตัวนี้ แล้วก็สอบมานะ หลังจากนั้นเขาจะไปยามล้างน้ำอยู่หลุมอีกเนาะพี่น้องล้างอยู่หลุมพันหมดเดี๋ยวทายอยู่นี่คือเก่าเนาะ บ่ได้ไป
เอาเลย
อีกแล้วโอ้ยพี่น้องนี่ยังมันตายเลยหมด ปดดู
เปิดแล้วนะ
กูจับมองมองที่โต๊ะ มันจะไปกินวะ
เออไปกินแล้วตอน ยัดไม่มีคนกินหรอก
หน่อยพอ
งูยักษ์นะครับท่านผู้ชม
ขวาบอกท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
อันนี้ปิดคลิป
ปิดคลิปปิดคลิป